ตามแม่เช้าแล้วมารวมกันตรงนี้ที่นัดไว้
อือหือ
ไป ไปที่โรงเรียนกัน วันนี้วันจันทร์ละมั้งน่าจะใช่วันจันทร์อะ
ไป
ไปแม่ไปโรงเรียน กองทัพแมวมา เสียงมันอยู่ใกล้อะน่ากลัวไม่กล้าเดินแมงมุมเจอแมงมุมแล้ว
อ๋อสบายใจได้ปะ
ไปกันแมงมุมปีนรั้วได้ไม่ต้องมา
อ่ะแล้วเดินไปไหนนะ
เอาเดินไปเอาของที่บ้าน หนูว่าหนูลืมของ
อืม
เอ้ย เออไม่ใช่น่าจะตาฝาด
อืมไปโรงเรียนต้องไปทางนี้
เดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยวไปด้วยแป๊บนึง ชอบแมวหนูจริงๆเป็นอะไรที่เยอะมาก เนี่ยทำไม่ได้ มันเป็นอะไรของมันนะ หนูว่าหนูต้องเอาสเต็กไปสัก สองสามอันอาวุธ เฮ้ยธนูหายจริงดิ อ่ะ ปาไปกัน
ถึงโรงเรียนแล้ว
อ้าวไม่เคยรอหนูไปด้วยเลย บอกว่าเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเถอะ
อืมถางหญ้าไปตามทาง
เจ็บเลย
หญ้าเยอะ
หนูว่าโรงเรียนมันก็ทางไกล
อืม
ไม่ต้องข้ามสะพานอะไรไป
อืม
ใครจะสร้างสะพานไว้ทางนั้นทำไม
อืม
เออ แม่มีถ้วยไหมหนูอยากกินถ้วย
อืมไม่ได้เอามา
ก็จะเอาไปตักเห็ด อยากกินซุป
อืม
ที่โรงอาหารก็ไม่มีถ้วย เพราะว่าใช้มือจับกินโอ้โห
อืม
โอ้ถึงแล้วเห็นหมาเดินสายตูดดุกดิกดุกดิกไปใกล้ถึงแม่แล้ว ต่อแม่เข้าโรงเรียน
อืม เดินมาโอ้เดินมาถางหญ้าอยู่
โอ้ โอ้ทางยาก
อือฮึ โอเค
หนูยังพกกระดาษมาอยู่นะกระดาษแผนที่
อือฮึ
น่าจะต้องมาหาตอนเที่ยง ปะ แม่เข้าโรงเรียน
อือฮึ
เร็วๆรีบเร็วนะ
แล้วจะปิดทำไมล่ะเนี่ย
เปิดให้ เดินเข้ามาหนูไม่อยากโดนหมาแม่กัดปิดด้วย ปะชั้นล่างมาเร็ว
อืม
นี่ classroom แน่นอนใช่แน่นอนมา อืม แล้วก็ให้หมาเข้าห้องเรียนตลอดเลยโธ่
เดี๋ยวที่แมวยังเข้าได้เลยแม่
เอาแม่ นักเรียนคนอื่นหายไปไหนหมดครูก็หาย เออ
อืม
นักเรียน ครูกับ คนอื่นเขาใช้น้ำยาล่องหนกัน แต่ พวกเธอมาไม่ทันใช้ นี้ครูร่องหนอยู่ อ่ะ เดี๋ยว แต่หนูไม่เห็นครู ไม่เป็นไร นั่งเรียนไป ครูจะให้นักเรียนทำภารกิจ แม่มานี่ นั่งเก้าอี้ นี่นี่
อืม
นั่ง เดี๋ยวนั่งนี่
อืมน่านั่งแล้ว
เออ นั่งนั่นแหละไป ครู ครูจะให้นักเรียนทำภารกิจ โดยการข้ามเขาวงกตตามครูมา ครูอยู่ไหนยังไม่รู้เลย อืม ถ้าแม่เห็นประตูเปิดเองแปลว่าครูอยู่นั่นแล้วกัน นี่ไงครูอยู่นี่ไปไปกัน อืม แม่มาเลย มาเลยมาเลย หนูรู้สึกเหมือนโดน ดันไปยังไงก็ไม่รู้ โห นักเรียนเยอะเนาะพอร้องหน เมื่อกี้แม่ไม่ได้ตีหนู ไม่งั้นหนูโดนกระตาก อ่ะ นักเรียนตามครูมา โอ้ เฮ้ยแม่ เจอเขาวงกตมาเร็วมาเร็ว คิดว่าสวนดอกไม้ครู เข้ามา
อืมอืม
ครูจะแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรก ก็กลุ่มหนู กลุ่มออย กลุ่มที่สองกลุ่ม
กลุ่ม หมาโอ้
กลุ่มแรกกลุ่มแมว กลุ่มสองกลุ่มหมา ป่ะแม่เดินไปเร็ว
อืม
เดี๋ยวหนูไปทางนี้แม่ไปทางนั้นนะ
อ้าวเรื่องอะไรโล
แม่ไปทางไหนแม่ก็ไป
จะไป เออก็ต้องอย่างนั้น
ทางตันดีแกะอ่ะไปทางนู้นไปทางนู้น
โอตก
อือหืออือหือ
โอ
ทางอะไรมันจะ
ตก
ซับซ้อนซ่อนเงื่อนปานนี้
เอา
ทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหม
เดินตก
อ้าวทางตัน อีกแล้วตันอีกแล้ว
อืม
มาไปต่อโอ๊ยจม จมดิน ตรงนี้เปล่า ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ทางตัน ลองไปตรงนั้นดู ไปมาทุกทาง ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เย่หนูถึงแล้วเย่ เย่
โอ้เจอวัว
เย่ เย่หนูถึงแล้วหนูถึงก่อนแม่งั้นหนูเอาของก่อนเด้อ
เชีย
จะได้เพชรได้พลอยเต็มเลย
จ้ะได้แล้ว
ได้ทองด้วยโอ้โหครูรวยมาก
เอาตะวันตก
แล้วทำไงดีอะ
ยังติดอยู่ในเขากด โอ้ชีวิต
อย่างน้อยหนูผ่านแล้ว หนูผ่านบททดสอบแล้วเย้ กล่องนี้หนูจอง มืดเลยแม่
มืดเลยยังออกไม่ได้ด้วย
เอาปะ เดี๋ยวรอแม่ก่อน เฮ้ย แม่ตอนกลับบ้านอาจจะมีซอมบี้ก็ได้นะ
มันอยู่ในดง ยังหาทางออกไม่ได้เลย
ไหนนะ
โอ้ย
ทางนี้ทางนี้เออไป เดินไป
เอ้านี่มันทางตันบอกเดินมาทำไม
ว้า ยก็แม่เดินไปไหนแม่ก็เดินเดี๋ยวหนูรออยู่เส้นชัยแล้วกันเดี๋ยวเดินลัดทุ่งดอกไม้ไปเลย หมายถึงหนูเอ้ยซอมบี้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 แม่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ทำดีอยู่ไหน
ซอมบี้หนูเห็นซอมบี้จริงๆ ตรงไหนพุ่มลึกๆตรงไหนพุ่มลึกๆเห็นซอมบี้ หนูเห็นกับตาเลยซอมบี้มันมันตามหนูมาแล้วมันตามหนูมาแล้ว <laughs> ซอมบี้นี่ซอมบี้นี่แม่นี่ซอมบี้ นี่ซอมบี้ ซอมบี้
อ๋อเห็นแล้วแล้วทำไง
ระวังโดนตีเด้อ มันวิ่งตามหนูมาแล้วมันวิ่งตามหนูมาแล้วมันวิ่งตามหนูมาแล้วแม่ตีหนูหน่อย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 
โอ้แม่สบายใจแล้ว
มันวิ่งมันวิ่งมาแล้วมันตีหนูแล้วแม่ก็ไม่เคยช่วยหนูเลย
เอา เอาแม่ตีแล้วไง
ตีมันไม่ตายด้วยซ้ำ
เอาก็หมาไล่กัดอยู่ก็ไม่ตีซ้ำเดี๋ยวโดนหมา
โอ้ย
สรุปยังไม่
โดนตีเลยไก่หมดไปหนึ่งอันกินและ
เออ
งอน
นู่นไงเจออีกตัวแล้วนั่นน่ะ
โอ้แม่ตีเลยตัวนี้
อุ้ยอุ้ยไม่เอาอ่ะ เอาทำไมคำสั่งซิดขึ้นอ่ะ
ดีนะมันอยู่นอกรั้ว
เอาโดนหมา
โอ้ยโดนกัด โดนกัดอะแม่ให้ข้าวหมาหน่อยหนูโดนหมาแม่กัดหนูโดนหมาแม่กัด
อะไรล่ะก็โดนอะไรโอ้ย
โอ้ยโดน
ข้าวหมาไม่ได้ถือมา
โอ้ยโดนกัดโดนกัดรัวๆโอ้ยโดนกัดรัวๆ
เดี๋ยว
โดนกัดรัวๆโอ้ย
เดี๋ยวไปทำ
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
แล้ว
เมื่อกี้ตีโดนหมา
อืม
ตีซอมบี้โดนหมา
แล้วก็สมควรโดนไหมล่ะ ไปตีซอมบี้โดนหมาเนาะ อ่อนแม่โดนอะไรสักอย่าง
โดนตัวยิงธนูแน่นอน
ใช่ใช่ใช่แม่โดนยิงอยู่
ไว้มันเห็นหนูแล้วมันยิงหนูแล้วมันยิงหนูแล้วมันยิงหนูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
รู้แต่ว่าโดนยิงอยู่ โอ้ในที่สุดก็มาถึงศาลาแล้ว โอ้เจอแมงมุมอีก
แมงมุม
ชีวิตฉัน
บอกแล้วให้รีบกลับไม่กลับ สวยครับผมสวยครับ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 
โอ้ยดีนะมีหมามาด้วยว่าแต่ว่าหมาหายไปไหนหมด
ไม่รู้หนูเจอแต่วัวตายยัง
โอ้ยให้เข้ามา
หนีขึ้นศาลาสว่างสว่างกัน
โอ้
เอาขึ้นไม่ได้ทางเข้าศาลาอยู่ไหนแม่
อ๋อ
แม่ทางเข้าศาลา
ตัวนี้มาระเบิดใส่อีก
บุ้ม
บุ้ม บุ้มเลย
บุ้ม
บุ้มเลยพังหมด
บุ้ม เก็บ
พังหมด ดูศาลาพังหมด
อื มพังหมดเลย
เอาตก
จมน้ำจมน้ำจมน้ำอ่ะ
โอ้ ชีวิต
โอ
โอ้้ย
อ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปกัน
อ้าวโดนอะไรอี ก โดนอะไรอีกเดี๋ยว
บ๊ายบาย
เดี๋ยว เมื่อกี้อะไร
ไม่รู้
รู้แต่ เอาหมาอยู่นี่ตัวหนึ่ง หมาหาย
ทัชมาหาย
โอ้ เมื่อกี้โดนแมงมุมปะวะ
ตาแดงแดงแมงมุมอยู่ตรงนั้น
เออ จะรอดไหมเนี่ย วันๆน่ะ
ไม่รู้ ให้ช่วยไหม
โอ้ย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 
อ่ะไปถึงแล้ว
โอเค มีหมา มาทำไม ทีหลังไม่ต้องก็ได้
ไปฟัง
มาขนาดเนี้ย
ป่าแม่กลับ
ดูดูไอตัวยิงธนูมา
ไปเข้าโรงเรียนก่อน
ไอตัวยิงธนูมา โดนยิงอีกแล้วโดนยิงอีกแล้ว
ไปโรงเรียนไปโรงเรียนกลับโรงเรียนกลับโรงเรียน รีบกลับโรงเรียน
เอาตาย สบายใจ
แม่เกิดที่ไหน
เกิดไหนวะเนี่ย
จะไปรู้ไหม
เกิดในห้องข้างล่าง เอ้า มีหมาค้างอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวดูรีบห้องข้างล่างห้องข้างล่างห้องหนูใช่ปะ
ไม่ ไม่ ห้องที่ เข้ามาเดินเล่นเนี่ย
เฮ้ยเจอ creeper เจอ creeper เจอ creeper เจอ creeper
เดี๋ยว
ไม่เจอยูทูบเบอร์บ้าง
โอ้โห
ว้าย slime ตัว slime ตายแน่ๆยอมตายค่ะยอมตาย Home sweet home
<laughs> ทำไม
จบคลิป